มาครับมานะครับ elbow plank ขาสูงนะครับต่ำๆเอาศอกวาง นิ่งๆทำให้มาดูนะครับหนึ่งนาทีเริ่มครับนักเรียนคนที่สามนะครับตอนหนึ่งทุ่มนะครับเอาลองดูซิเกร็งไว้นะครับหัวไหล่ขนานข้อศอกนะครับเกร็งหน้าท้องนิดนึงถ้าเรารู้ว่าเราเล่นแล้วเรารู้สึกโดนหลังใช่ไหมเราไม่ต้องหลังแอนมากหลังโก่งๆนิดนึงให้ตัวงอๆไว้อ่าลองดูนะครับเวลา plank จะต้องโดนนะครับท้องหลังไหล่แล้วก็ขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดนส่วนอื่นแสดงว่ามีปัญหาแล้วอ่าลองฝึกดูเป็นการฝึกแกนกลางลำตัวทั้งหมดนะครับแกนกลางก็คือกล้ามเนื้อหลายๆอย่างหลายๆส่วนช่วย support กันนะครับอันนี้คือหนึ่งในกิจกรรมที่ยากเพราะว่าขาอยู่บนเบาะขาสูงกว่ามือ ยากนิดหนึ่งนะครับลองทำตามดูถ้าใครทำตามได้ถือว่าเก่งเอาไหวนะลองดูครับมาห้าสิบวิผ่านไปนะครับอันนี้เซตที่สามนะนะครับคราวนี้ปรับยกมือขึ้นมาเอ๊บนะครับช้าๆนะครับเล่น static เสร็จเล่น dynamic ต่อเกร็งไว้นะครับยกก้นขึ้นแทงเข่ามาทีละข้าง Mountain Climber ช้าๆนะครับเกร็งหน้าท้องไว้ยิ่งเอาเข่าเนี่ยมาใกล้หน้าอกมากก็จะรู้สึกมากเหมือนท้องมันจะเกร็งอ่าลองดูนะครับอ่าลองดูฝึกไว้มาหนึ่งนาทีหกสิบวินะครับลองดูนะน้อยคนมากที่จะเล่นได้สองนาทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความแข็งแรงเป็นพื้นฐานทำไม่ได้นะครับระหว่างท่าจะต้องพักนิดนึงนะพักสักสามสิบวิหกสิบวิก็ได้อันนี้คือไม่พักเลยเป็นไงฮะเป็นนักเรียนใหม่ที่แข็งแรงสี่สิบห้าวิผ่านไปนะครับนนาทีที่สองนะโอ้ดีครับดีมากห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคพอครับนั่งก่อนนะครับนั่งก่อนหายใจโอ้โหมันไม่ง่ายครับมันไม่ง่ายโค้ชเล่นยังระบมเลยนะฮะมันยากเหมือนกันอาจจะทำได้สักเซตสองเซตเซตที่สามก็จะเป็นแบบนี้เพราะมันยากไงมันสองนาทีนะไหวนะครับหายใจก่อนเคยเมื่อก่อนเคย plank ได้สี่นาทีมั้งเขาบังคับอะตอนเป็นเทรนเนอร์อะแบบเป็นตะคริวเลยอะ plank เสร็จแล้วก็แบบงอไม่ได้เลยต้องยืนตรงอย่างเงี้ยถ้างอปุ๊บมันก็จะมา
เป็นที่เป็นที่เคยสองนาที
โอ้โห
สองนาทีที่แบบมีมีเป็น
อ่าสองนาทีที่มือสูงกว่าขา
อ๋อไม่ปกติ
เอาเหรอปกติระดับพื้นเลยโอ้ถือก็ถือว่าเก่ง
ปกติแต่ว่ามันน่าจะมีท้ายๆที่แบบยอมให้เขา
อ๋อเอาศอกวางนิดนึงเอาพักก่อนครับยกขาขึ้นนะครับไม่ต้องยากวันนี้กินข้าวมาหลายมื้อไหมครับ
สองมื้อใหญ่ๆแล้วก็มีมีตอนกลางวันเป็น ตอนมันเป็นโปรตีน shake อะค่ะกินไม่ทัน
ก็ถือว่าดีนะกินสองมื้อแล้วก็มีหนึ่งมื้อย่อย
แล้วก็มีสโลถุงนึงด้วย
นะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวมา
แต่ว่าหนักแต่ก็จะเน้นเน้นเป็นตอนออกมาค่ะเลิกเลิกเลิกแล้วก็ ซื้อไก่ย่างมาเลยครึ่งตัว
โอ้ไก่ย่างครึ่งตัวไม่กินหนังใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
โอ้ healthy เหมือนกันนะครับถือว่าใช้ได้เลย
มันหาอะไรกินไม่ได้ไง ตอนแรกอะมาตรงเนี้ยกะว่าจะมากินข้าวแล้วไม่เจอไม่เจอร้านปิด ก็เลยเติมด้วยไส้กรอกไป
ต้องไปเดินตลาดอินดี้ดูไปลองหาดูใช่
เหรอคะ
ย่อ ยกให้โค้ชดู แขนไหล่ขานิดนึงไม่ปวดขาอยู่แล้วย่อ ยกให้โค้ชดูเอาเล่นให้ดูยี่สิบก่อนเดี๋ยวจะไล่น้ำหนักเพิ่มขึ้น
คือยก พาร์ทเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ลองดูช้าๆ ขาขนานการชี้ไปข้างหน้ามือเนี่ยต้องตรงศีรษะนะ ถ้ามือมาอย่างนี้ยากมือตรงๆมาหน่อย ให้มันเป็นตรงเส้นเดียวกัน ย่อลงหายใจเข้าเล่นให้ดูยี่สิบ หนึ่งวางไว้ข้างขาข้างนอกครับมาเอ๊บ โอเคสองมา ลงหายใจเข้า สามโอ้ดูดีครับดูดูแข็งแรง สี่ไป หายใจเข้าหายใจออกห้านะครับอ่าไม่มองพื้นครับมองไปข้างหน้า อ่าหก ไม่หนักเนาะพอพอได้เนาะ เจ็ดนะถือว่าเก่งนะเนี่ยสี่โลนะเนี่ย แปดมานะครับเหมือนเรานัดก็ใส่เสื้อกันมาเลยนะฮะ เก้านี่ผมหยิบผมม้วนนะเนี่ย มา สิบครับมา ลงหายใจเข้าขึ้นออก สิบเอ็ด นะครับเราจะเล่น high rep จำนวนครั้งเยอะหน่อย สิบสองนะครับถ้าเหนื่อยนะครับบอกผมนะครับหรือว่าถ้าหน้ามืดตาลายก็บอกสิบสามนะครับไม่ต้องฝืนมากค่อยๆไป สิบสี่มา สิบห้าครับ สิบหกมา เอาสู้หน่อยมาเร็ว สิบเจ็ด มีอาการ สิบแปดนะครับ สิบเก้ามา ยี่สิบนะครับอาเปลี่ยนให้มาร์ทหายใจ อันนี้คือสี่กิโลนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำหนักนิดนึงเป็นห้ากิโล นะครับปรับองศาของขานิดนึงให้ขาชิดกัน เวลาขากว้าง base support เยอะง่ายขาชิดปุ๊บโอ้โห ยากนิดนึงนะครับแต่คนที่เล่น balance จะ ทรงการทรงตัวดีนะครับเล่นโยคะจากการทรงตัวดี ยี่สิบเหมือนกันพร้อมแล้วบอกนะครับเราจะรู้ อย่างนี้เลยชิดอย่างนี้เลยปลายเท้าชิดเข่าชิดอ่า เราจะรู้ตัวเองว่าต้องพักแค่ไหนไหว หรือว่าเล่นต่อได้เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วบอกผม โอเคทำเหมือนเดิมนะครับ สควอตย่อลงพร้อมแล้วยกมือขึ้น หนึ่งนะครับขอยี่สิบครั้งไป สองไม่มองขาไม่มองขามองไปข้างหน้าอ่ะ สามมา ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก สี่ ห้ามา อัพ